แม่นว่าคุณนายคันพอเข้าและสิลำไปแบบใหม่พ่อเข้าและสิลำไปแบบใหม่สิลำซับเพลงไทยสิลำซับกับสอยสิลำเกี่ยวอินอ้อยบุญน้องน้อยคือกระต่ายไม้จันโอตัวจะมาตำมาต้อยเหลือใครโอ้ตัวจะมาตำมาต้อยเหลือใครใจนางว่างหวังมาเป็นคู่คันคือลากหูมันก็ยังอยากเข้าไปตีขิวใส่เดือนเหมือนดังน้องปองพี่คนสวยบุญเฮงสวยจังพระนางนออายอีนางไม้แก้วละเจ็ดสีมาก่อนคิดอยากเด็ดดอกฟ้าแต่มือเอื้อมบ่ถึงซาตาคอยที่คอยแผ่นตกหล่นซาตาคอยที่คอยแผ่นตกหล่นแล้วแต่บุญสิอยู่ละสู้ให้ส่งมาเด็ดดอกฟ้าประสงค์เสียงบุญกรรมซาตานางคาพลานางโยมาสู้แค้นคือกระเด็ดดวงดีดินสุขนางแข้งกะสิได้ดอกป้ามาซ่อนเพื่อประสงค์ สวยส่งเหมือนดวงพระจันทร์สวยส่งละเหมือนดวงพระจันทร์ดิฉันหมายมั่นแต่พระจันทร์ดวงเดียวฉันรักฉันจึงได้เกี่ยวฉันจึงได้เกี่ยวสุดสะเลียวและมองแสงทองก็ลอยส่องสู่คืนแสงทองก็ลอยส่องสู่คืนโอพระจันทร์กลางคืนมาส่งแสงแสงอ่อนฉันรักสุดแสนซาบซึ้งสุดแสนตะลึงนะพระคนลูกหล่อมาเดินกอดคอจบพระจันทร์และแสงเดือน ซาบซึ้งมาเดินเคียงกันไป ซาบซึ้งมาเดินเคียงกันไปพระจันทร์สดใสและหัวใจล่าเริงแค้วคาดพรหมศาสตร์เรือลายแค้วคาดพรหมศาสตร์เรือลายไปสมเดือนง่ายสุดแสนมาซุ่มซ้ำศอกซ้ำค่อยกลับพาทีน่าสนุกไหมพี่ราตรีศรีสวัสดิ์ดึกแล้วลมมากะโซยพัดเอาดึกสะงัดลมพัดละโซยมาห้องล่างให้อีนางแสนหนาวห้องล่างให้อีนางแสนหนาวโอแสงแก่เจ้าอย่าฝ่าด่วนจากไป อะไรยิ่งกระดิ่งเดือนตกจากคือจังอายภาคน้องมองหน้าเป่าเป็นนางเดือดแค่ละยามเมื่อจันตกฟังเสียงนกอ่านคนตอนแกงแสงสุริโยคือละพันมากันมือใหม่ละกะเสียงไก่แก้วละขันถ่ายกคอนางคืดพ่อแต่คำพี่เคยจาคำสัญญาหักกันแต่วันนี้คือลาตีเศร้ามาคือเขาสีใดข้างมาคือสู้สีข้างละทางใดบ่มีความหักพี่มันจางจืดไก่รักจะได้ใช้หลงมักจากพระนางไปแล้วฟังเด้อแก้วผู้แนวแก้วทงยามฟังเด้อแก้วผู้แนวแก้วทงยามความหักเขามันก็คือแม่น้ำมาข้ามหมื่นไม่อายอยากได้แต่คำว่าอุปสรรคแกงทลาลงลึกแม่นาทีวังน้ำมีแพ้ขามไปหน้าว่าขับขี่คงบ่ได้ดอกพี่ละบุญน้องบ่ถึงพี่เอ้ยพี่บุญบ่เลิงทองไก่ผู้ไทยไก่เทวรา